สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่ทรายค่ะ
แล้วก็กับหนูดี channel
ใช่ วันนี้เราหนูดีมาทำอะไรคะ
มาทำเล่นของเล่นค่ะ
ตามด้วยนะคะ
ทำนี้เลยนะคะ
ใช่ ที่ YouTube ชื่อ หนู
หนูดี
แชน
แล้ว
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด
กด กด
subscribe
กดกระดิ่ง
เท่านี้เลยนะคะ
โอเควัน
หนูดีซื้อมาจากที่พัสดุแล้วก็หนูเลิกเรียนไม่ใช่ซื้อมาให้หนูเลยนะคะ
อ๋อ มันคืออะไรอะลูก
มันคือคุณหมอ
อ๋อแม่ทรายขอดูหน่อยค่ะ
เห็นไหมคะ
มันคือกระเป๋าคุณ
คุณหมอ
หมอ เดี๋ยวเรามาแกะดูสิคะข้างในมีอะไรบ้างค่ะ
นี่
ค่ะ
มันคือที่ดู
ที่ฟังหัวใจใช่ไหมมีใครใช้ยังไงแม่ดูดิ
ค่ะ แล้วก็หนูไม่
ทำแบบนี้เหรอ ทำแบบนี้เปล่า
ใช่
แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ใส่หู
ใส่หูแบบนี้เหรอ
ใส่หัวนี้
แบบนี้เปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ ใส่อย่างนั้นถ้าแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ ทำให้แม่ดูค่ะ ทำยังไงแม่ก็ไม่เข้าใจเลย
แบบนี้
แบบไหน
ใส่แบบนี้ไง
แบบไหน อ๋อ เพื่อนๆมาใส่แบบนี้ เดี๋ยวดูสิ
ใช่
แบบนี้เหรอ ใช่ไหมมีเพื่อนๆฟังค่ะเนี่ยดิ มันฟังหัวใจได้ด้วยนะ ฟังแบบเนี้ย ปกตินะคะ เนี่ยมันน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอะไรใช่ไหมบอกเพื่อนๆเร็ว
ไอ้มันคือจานนะคะป้อน คนป่วยนะคะ
อันนี้อะไรคะ
มันคือที่โดนแบบนี้นะ มันคือที่กันไก่
แล้วก็ อันนี้ค่ะ
มันคือที่ดูคุณหมอ
อันนี้คะอะไรคะ
มันคือที่วัด
อันนี้หนูดีชอบมากเลยไหม
แล้วก็ที่พี่เขามียานี้ด้วยนะ
นี่นะ ใช่ เป็นกระเป๋าคุณหมอของเด็กๆนะคะ ของหนูดีสีชมพูนะคะ
เขาไม่ให้ที่ฝานะ
ใช่
มัน
เล่นแล้วต้องเก็บไหมคะ
เก็บ
เด็กๆเก็บของเล่นด้วยค่ะ ใส่กระเป๋า ชิ้นต่อไปคือ
นี้คือที่สี่ค่ะ
ขอดูหน่อย มันจะเป็นลาหน้าของเด็กนะคะ เป็นรูปอะไรคะ
ลูกคิตตี้
แล้วคิตตี้เล่นยังไงหนูดีโชว์เพื่อนๆค่ะ
เรียกแบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้
อ๋อ มันตีแล้วมันจะเป็นเสียงเหรอคะแม่ใส่ขอตีได้ไหม
ค่ะ
อ๋อ แล้วมันก็จะมีสีด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้หนูดีสอนนะคะ มีสีอะไรบ้างคะ
สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้า
ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ
ทอง
ถูกต้อง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
สีเหลือง
Red
สีแดง
orange
โอเลสีส้ม
yellow
yellow สีเหลือง
green
สีเขียว
blue
blue สีเหลืองน้ำเงิน
pink
pink สีชมพู
ตบมือให้น้องหนูดีค่ะ ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นระนาดของเด็กๆนะคะเรียนรู้เรื่องสีได้ค่ะแล้วก็ใช้เล่นดนตรีได้
แล้วก็เอากางเกงด้วยเอากางเกง
โอเคต่อไปอะไรหนูดีเอามาแนะนำก่อนเล่นยังไงเอาโชว์เพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเพิ่งโชว์ก่อนมันคืออะไรเพื่อนๆมันคือ
มันคือไม้เพื่อนๆมันคือไม้นะคะเดี๋ยวเปิด
มันคือไมโครโฟนนะคะแล้วก็จะมีลำโพงบลูทูธด้วยนะคะเปิดตรงไหนลูก
Power on.
เห็นไหม
Your speaker is ready to pair.
อ๋อกดตรงนี้ก็คือเป็น power ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เฮ้ย
มีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยเหรอ
ค่ะ
ไหนพูดสิสวัสดีน้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออะไรนะ
อ้าวหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเด็กหญิงเฮวธนา
ชื่อน้องนะคะ
น้องหนูดี
เอาละเดี๋ยวแม่ทรายลองทดสอบดิ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่ทรายค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงค่ะ เพลงเสียงมันเพราะมากเลยนะเนี่ยเสียงมันดังมากเลยแล้วมันก็เชื่อมบลูทูธก็ได้ใช่ไหมมีไฟด้วยค่ะเนี่ย ให้หนูดีร้องเพลงสตอรี่ต่อเริ่ม
สตอบ้านแล้วก็สตอบ้านชาเมื่อกันมาขายสตอรี่สตอบ้านที่ข้อนี้มาจากเมืองฟ้า
โอ้โห
สตอรี่พี่ไม่โลจาขอชอข้าเจ้าข้าใจมา หมอมะนาวข้าใจมาไม่ใช่
โอ้โหเพื่อนๆตบมือให้น้องหนูดีหน่อยค่ะ
หมู
และนี่ก็จะเป็นของเล่นของน้องหนูดีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซื้อที่ไหนอะลูก
คือที่จากวัสดุ
อ๋อคืออะไรคะ ชิ้นต่อไปคืออะไร
หนังสือค่ะ
คือหนังสือเหรอคะดูซิหนังสืออะไรคะ
หนังสือเป็ดนะคะ
อ๋อ
เห็นไหม
เรื่องอะไรลูก
เรื่องเป็ด
ลูกเป็ดขี้เลค่ะอันนี้ก็จะเป็นรวมหนังสือของน้องหนูดีนะคะเพื่อนๆก็
อันนี้มันคือเรื่องไก่นะคะ
เรื่องกายเพื่อนๆก็หาซื้อได้นะคะแบบนี้นะคะมันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
อันนี้มันมี อันนี้ก็ไก่นะคะอันนี้เหมือนกันเลยมีอันนี้มันมีสองอันด้วย อันนี้สองอันเลย
หนูซื้อที่ไหนมาลูก
ที่บ้านยายค่ะไม่ได้ซื้อนะคะไปเอาบางมันมาจากบ้านยาย
อ๋อ อ๋อคุณยายซื้อให้เราใช่ไหมคะแล้วก็ใส่มาให้หนูดีใช่ไหม
ค่ะ อันนี้มันคือเรื่องที่มี A B C นะคะ
ไหนคะ อ๋อได้เลย
นี่
มีอะไรคะ
อันนี้มันคือเรื่องการนะคะ
เอาดูสิ
อันนี้มันคือเรื่องฝึกแล้วก็มีเรื่องอีกหลายอันนี้ด้วย
อ๋อเอามาระบายสีได้ไหนดูสิหนูดีระบายสีดิลูก
มี เรื่อง
มาดูดิอ๋อนี่ค่ะมันจะเป็นภาพระบายสีหนูดีก็ระบายสีได้เนี่ยน่ารักมากเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยแล้วก็มีลายสีด้วย
อ๋ออันนี้คันลายมือก็ได้วาดเส้นปะได้เนี่ย
เหมือนเดี๋ยวค่อยดูนะคะเดี๋ยวเล่าให้ดู
อ๋อให้เพื่อนๆดูซิมันเล่นมันระบายยังไง ให้เพื่อนๆโชว์เพื่อนๆบอกเพื่อนๆดิ
เขียนให้ดู
แม่จะถือให้
ทางนี้
นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูนะ
แล้วก็กระต่ายจะไปทางไหนเลี้ยวกระต่าย
เราเล่นยังไงคะเนี่ย
ก็
อ๋อกระต่ายจะไปหาแครอทได้ยังไงเราลากทางไหนดีทางนี้ไงลูกตึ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 กลากไปเลย สิเพื่อนๆทำแบบนี้นะ เราก็ลากไปลากไป เราจะเป็นการลากเส้น กระต่ายจะได้กินแครอทไหม จะถึงแครอทเลยค่ะ เพื่อนๆหาซื้อได้นะคะ มีประโยชน์ไหมลูก
ครับมี
ใช่ มีประโยชน์กับเด็กๆมากเลยนะคะ
แล้วก็หนูระบายทางนี้ได้
ใช่ ช่วงวันหยุดเด็กๆก็มาฝึกได้นะคะ อ่ะหนูดีเอาไหน อ่ะ นี่คืออะไรคะหนูดี
ที่ดีค่ะ
อูคูเลเล่ใช่ไหมคะ ของแม่ทรายสีขาว
ของหนูสีชมพู
หนูดีมานั่งให้เพื่อนๆดูสิคะ
ใช้แบบนี้นะคะ
ต้องตั้งแบบนี้เปล่า แบบแม่ทรายเนี่ยเขาต้องตั้งแบบนี้ เอ๊ะหนูดีตั้งได้ไหม 1 2 3 สตอบานชานเมื่อกันมาผ่านสตอรี
บานชา เหนือกันไหม สตอรี่
่
สตอบาปจีขอของดีประจำเมืองใต้
สตอบ้านผี คือของดีประจำเมืองใต้
สตอรี่
สตอรี่ที่ไม่รู้จัก
ที่ไม่รู้จักขอ
สตอค่ะเข้าใจง่ายคนบ้านเราเข้าใจได้ไม่ใช่
ค่ะ เข้าใจมา เข้าใจมา ไม่ใช่ คนก
คนกรุง
ู
จบแล้วค่ะ เพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊าย
บ๊ายบาย